เนี่ยนะคะน้องช้างล้นลงช้าง ลงช้างเต็ม ถ่ายตรงไหนได้อะ ฝนก็เริ่มรินแล้วแม่ นี่นะคะวันนี้น้องช้างมากัน25เชือกเลยมารอต้อนรับน้องเปาเปาเข้าบ้านนะคะขอบพระคุณทุกเชือกเลยขอเสียงหน่อยเร็วนะคะวันนี้น้องช้างล้นลงช้างเลยขอเสียงหน่อยลูกแล้วขอเสียงหน่อยเร็วนะคะน้องเปาเปากำลังจะเข้าบ้าน NJ Farm นะคะตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะมารอรับเต็มเลย25เชือก ตอนนี้นะคะอยู่ล้นลงช้างเลย25เชือก ขอบพระคุณทุกเชือกทุกบ้านค่ะ ต้องเพิ่มพื้นที่แล้วค่ะ เปาเปาเดิน เข้ากลัวเปาเปาจะเข้าหาพี่ไม่หรอก โอ้เป็นช้างไม่นั่นหรอกแม่ มีทีมงานช่วยกันหลายคนอยู่คงไม่มีอะไร เอาไว้ข้างล่างเอาไว้เส้นข้างล่างฝั่งนู้นก็จะมีนะคะมีดวงดาวมีปู่มีโซน เดี๋ยวพาคุณแม่ไปชม มีน้องช้างมาต้อนรับ25เชือกเลย โอ้โหน้ำฝนจัดเต็ม น้ำฝนนี้รู้งานจริงๆว้าวว้าวสีม่วงซะด้วย สีม่วงซะด้วย โอ้โห น้ำฝนนี่จัดเต็มเลยนะคะวันนี้สวยมากเลยชุดสีม่วงอีกต่างหากไอชุดนี้ยังไม่เคยเห็นเลย เคยออกงานหรือยังชุดนี้ ใช่ไหม อ๋อชุดสวยๆจากคุณแม่ฟ้ารุ่งค่ะ ว้าวว้าวว้าว สวยมากเลยอันนั้นเป็นนกยูง ชุดสวยๆนะคะจากคุณแม่ฟ้ารุ่งน้ำฝนแต่งสวยรอรับน้องแล้วนะคะตอนนี้ น้ำฝนฟาดเรียบแน่ๆว้าวมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ แม่แนนบอกว่าน้ำฝนฟาดเรียบแน่ๆเลยแสดงว่าต้องมีรางวัลอะไรแน่ๆเลยวันนี้ ไม่รู้เหมือนกันแม่น้ำฝนนางรักเด็ก เราจะพาไปชมน้องช้างหลายๆเชือก มารอต้อนรับนะคะน้องเปาเปา ลูกสาวแม่แนนนะคะ มีใครมาบ้าง โอ้นะคะปู่แม่แกโซนหนองบัวโซนศาลา น้องช้างอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนั้นเข้าตา อาลีน้อยนะคะอาลีน้อย นี่นะคะน้องช้างมารอต้อนรับน้องเป่าเปานะคะโซนนี้ก็จะมีปู่แม่แกดวงดาวนะคะแล้วก็ไข่เอ่ย โซนบ้านศาลาแม่ผักบุ้งบุญเหลือนะคะแม่กำไลวันนี้มารอรับ น้องเป่าเปาทั้งหมด25เชือกเลยนะคะ นี่นะคะ โซนนี้ ไทยไทยสยามน้องพรนะคะมากัน25เชือกเลยมาต้อนรับสาวน้อยเป่าเปาเข้าบ้าน NJ Farm ค่ะลูกสาวแม่แนนพ่อเจนะคะอลินอลินอลินมารอรับพี่ได้ไหมลูกอลินนะคะมารอรับพี่เป่าเปาค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยค่ะ บุญเหลือมาด้วยค่ะคุณแม่บุญเหลือก็มา ตอนนี้ลงช้างช้างล้นลงช้าง โอ้เป็นวาสนาของนางจริง วาสนาของน้องเปาเปา เดินออกมาหรือยัง เจ๊เจ๊บอกว่าจะแต่งตัวคนแรกป่านนี้เจ๊เจ๊ยังไม่ทำอะไรเลย แม่แนนตัดโบนัสน้องกิ๊กเลย เจ๊เจ๊ยังไม่แต่งตัวเลย นู่น โอ้โห ไม่รู้ท้ายใครเป็นท้ายใครบ้างนะคะ รอต้อนรับน้องเป่าเปากัน เยอะเลยนะคะน้องช้างมารอต้อนรับ ทั้งหมด25เชือกนี่นะคะน้องก็จะเดินมาจากทางบ้านใหญ่เบอร์ลอย เจ๊เจ๊ สงสัยเจ๊เจ๊จะอดได้รางวัล สองคนนั้นไม่รู้เวลาเลยแม่ ตอนนี้เขาพัฒนาตรงนี้นะคะ ท่านไหนนะคะจะ รับขวัญน้องเป่าเปา อะไรวันนี้ชาเป็นแทนที่จะกระตือรือร้น <laughs> จริงมานี่หายไปไหนงงมาก แสดงว่าเมื่อคืนได้ติ๊บเยอะไปหน่อยนะแม่วันนี้ไม่เห็นเตรียมอะไรเลย บอกว่าจะแต่งตัวสวยๆรอรับน้อง ป่านนี้ยังไม่ทำอะไรเลย แล้วก็หายไปด้วยทั้งสองคน เจ๊พรจบละ <laughs> บอกว่าแล้วเจ๊พรก็มาเชือกแรกด้วยนะวันนี้ แม่ดูน้ำล้นสระ กิ๊กเอ้ยกิ๊กกิ๊กอยู่ไหน เจ๊พรน้องฟลุก อดละเจ๊พร โอ้แม่คนมารอดูน้องเป่าเป่าเพียบเลย ลงช้างล้นเลย ว้าวว้าวลืมอ่านป้ายนี่ไงนะคะยินดีต้อนรับสาวน้อยเป่าเป่าค่ะ NJ Farm ยินดีต้อนรับสาวน้อยเป่าเป่า นี่ไง กิ๊กบอกจะสวยสุดแล้วป่านนี้ยังไม่เห็นหน้ากิ๊กเลย ครับเอ๊ะพวกคนเขาว่าเอ๊ะบ้านนี้ทำอะไรเนาะนะคะ เอ้าเนี่ยปอปอไม่ได้ดูเลยแม่เดี๋ยวเขียนอ่านป้ายก่อน ว้าวว้าวนะคะ NJ Farm ยินดีต้อนรับสาวน้อยเป่าเป่าเข้าบ้าน NJ Farm นะคะวันนี้มากัน 25 เชือกเลยนะคะน้องช้างมารอรับสาวน้อยเป่าเป่าลูกสาวแม่แนนพ่อเจค่ะ เอ้าเรียนอะไรเนี่ยเพิ่งเห็นใช่ไหมปอปอเพิ่งเดินออกมา แล้วก็ลืมไปเลยว่าแม่เขามีป้ายเพราะแม่เขาไม่ได้บอกเราที่ไหน จบละน้องกิ๊ก ก็ยังว่าเซอร์ไพรส์ <laughs> แล้วปอก็ลืมไปเลยนะ ว่ามีป้ายหน้าร้าน มาแล้วมาแล้วอ๋อ พันล้านเอ๊ะเอ๊ะ พันล้านเอ๊ะเอ๊ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ จราจรติดขัดนิดนึงนะคะ โอเค เดินมาใกล้ถึงยังค่ะกิ๊กกับนวลไปแซบกันอยู่ <laughs> วันนี้แปลก สมนึกเอ้ยน้ำบ้านแซงจี้ได้ ทับเทม ขึ้นมาเด้อขึ้นมา บอกสมนึกเอิญเพิ่มตึงมานะ อันนี้เหมือนเป็นถนนส่วนบุคคลไปเลยแม่ ช้างเดินข้ามไปข้ามมา ท่านจุตะ ยายเตรียมข้าวสารแล้ว บิ๊กบอสไม่ได้มาค่ะคุณแม่คุณพ่อ ว่าตาตีดูเป่าๆไม่มีใครพาบิ๊กบอสมาได้นอกจากตาตี สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะถ่ายรูปได้นะคะ โอ้โดนัทโดนัทแม่ค้าโดนัทขายไม่ออก แม่โดนัท193ชิ้น อย่าไป โดนัท193ชิ้น มาแล้วมาแล้วโอ้ยฝนก็จะมาบัดนี้ ฝนตกแล้วด้วย โอเคโอเคป้า โอ้คนมารอรับปอปอเต็มแสนดี สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะจุ๊บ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 โอเค เขาไลฟ์หรือยังฝั่งโน้นอ่ะ น้องหมาร้อง แม่ฝั่งโน้นเขาไลฟ์หรือยัง เขาไปยืนฝั่งโน้นค่ะคุณแม่ ไลฟ์ละ โอ้ยังไม่ออกมาเลย ทางนู้นก็คนเต็มเลย อ๋อรถติดนะคะจราจรรถติด โดโด้ไม่เห็นเลยแม่ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะ มารอรับน้องเปาเปาตอนนี้ช่องก็ไลฟ์แล้วแม่แม่กระโดดข้ามช่องไปแล้ว
เดินไปร้านใช่ไหมใช่ครับคุณแม่
แม่มาค่ะคุณแม่สยามไทยๆเดินผ่านไปเมื่อกี้นะคะ ขออภัยดีกว่า <laughs> ไม่เป็นแล้วแม่ หมู่บ้านบ้านนอกไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่หรอก
ไม่มีคน เดินไปร้านครับผม
ฝนลินแล้วด้วย
ขอบคุณนะครับผมมากดติดตามนะครับ ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเปาเปาเดินนะครับผมเดินกลับร้านนะครับกลับบ้านนะครับคุณแม่
ตั้งกล้องเราถ่ายใช่ค่ะคุณแม่ยังไม่ออกจากบ้านเลย
ช้าไม่ทันแม่
ฝนจะมาแล้ว
กำลังลุ้นนะครับผม พา